คุณคิดว่าการทำพิธีบูชาเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อลูกสะใภ้เตะถาดบูชาความจริงที่ซ่อนมานานหลายปี ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อเห็นความลับมืดที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล อย่าพลาด วินาทีต่อไปคือสิ่งที่จะช็อกคุณที่สุด บรรยากาศเงียบสงัดภายในบ้านเก่า กลิ่นธูปหอมลอยคลุ้งอบอวล พระสงฆ์กำลังทำพิธีให้พ่อสามี มือเขาสั่นเล็กน้อยกับแผ่นทองคำที่วางอยู่บนโต๊ะ ลูกสะใภ้ยืนมองด้วยสายตาแปลกประหลาด ใบหน้าเธอซีดจางเหมือนมีบางอย่างขัดใจ เสียงระฆังเบาๆก้องอยู่ในหัว ทุกคนในห้องต่างตั้งใจฟัง ทันใดนั้น ลูกสะใภ้ยกเท้าขึ้น เตะถาดบูชาจนของล้มกระจาย แก้วน้ำ ธูป และผลไม้กระเด็นไปทั่วพื้น เสียงแตกดังสะท้อนไปทั่วห้อง พ่อสามีนิ่งอึ้ง พระสงฆ์หยุดทำพิธี อากาศเหมือนถูกดูดออกไป ความเงียบกลับเข้าปกคลุม สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ลูกสะใภ้ มือเธอสั่นริมฝีปากสั่นด้วยความกลัว แล้วเธอพูดคำหนึ่งออกมา เสียงเบาแต่ชัดเจน ทุกคนในห้องขนลุก ความจริงที่ซ่อนอยู่ เริ่มเผยให้เห็นทีละน้อย สิ่งที่เธอทำไม่ใช่ความบังอาจธรรมดา แต่เป็นความลับมืดที่เก็บมานานหลายปี สายตาของพ่อสามีเริ่มเต็มไปด้วยความตกใจ พระสงฆ์ไม่กล้าสบตาใคร ห้องที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อเธอเผยความจริงนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว หัวใจทุกดวงเต้นแรง ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ความลับนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านเย็นเยือก ลูกสะใภ้ยืนหายใจแรง มือของเธอจับถาดบูชาแตกๆแน่น สายตาเธอสั่นระริกเหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างภายในใจ พ่อสามียังคงนั่งนิ่ง ใบหน้าซีดเผือดราวกับเห็นอะไรที่ไม่อยากเชื่อ พระสงฆ์ก้มหน้าลงแผ่นทองคำสั่นอยู่ในมือ ทุกเสียงในห้องเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นระส่ำ ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอวาววับไปด้วยน้ำตาและความโกรธ ฉันไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอพูดเบาๆ เสียงนั้นก้องในห้องราวกับสะท้อนจากผนังไม้เก่า ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดัน อากาศรอบตัวเหมือนหนืดขึ้น กลิ่นธูปหอมเริ่มจางไป แทนที่ด้วยกลิ่นเหล็กและความตึงเครียด พ่อสามีพยายามพูดแต่เสียงเขาสั่น ลูกสะใภ้เธอหมายถึงอะไร ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะ ทุกอย่างเหมือนหยุดเคลื่อนไหว พระสงฆ์ลืมคำสวด มือเขาหยุดกลางอากาศ ทันใดนั้น ลูกสะใภ้เปิดปากพูดความจริงที่ซ่อนมานาน ฉันรู้ว่าพ่อสามีทำอะไรกับครอบครัวฉัน ทุกสายตาหันไปมอง ความเงียบกลับครอบคลุมห้องอีกครั้ง หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เธอย้ำคำพูดอีกครั้ง เสียงของเธอสั่นพร่า ฉันรู้ทุกอย่าง และฉันไม่อาจให้อภัยได้ น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม มือของเธอสั่นราวกับกำลังถือระเบิดเวลาที่พร้อมระเบิด พ่อสามีขยับตัวถอยหลัง ดวงตาของเขากวาดมองรอบห้อง สายตาของพระสงฆ์เต็มไปด้วยความกลัว ทุกคนในบ้านเหมือนติดอยู่ในฝันร้าย ความลับที่ถูกเก็บมานานเปิดเผยอย่างแรงกล้า ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้พ่อสามี เสียงเธอกระซิบเบาๆแต่ทรงพลัง คุณคิดว่าฉันไม่รู้แต่ฉันเห็นทุกอย่างตั้งแต่วันแรก พ่อสามีสั่นเครือ มือของเขาเกร็งจนเล็บขบลงบนฝ่ามือ แล้วเธอก็หยุด ทุกคนสงบเงียบ ความตึงเครียดเกาะตัวอยู่ในอากาศ เหมือนเวลาหยุดเดิน หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด แล้วเธอก็พูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้ทุกคนในห้องช็อกจนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง คำพูดนั้นดังชัดเจน ทุกเสียงในห้องเงียบจนแทบได้ยินเสียงหายใจ ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันรู้ว่าคุณซ่อนความลับมืดไว้ข้างหลังรอยยิ้ม พ่อสามีตัวสั่นราวกับถูกช็อตไฟฟ้า เหงื่อเย็นซึมตามหน้าผาก พระสงฆ์ไม่กล้าพูดอะไร ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่หน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ลูกสะใภ้ก้าวเข้าใกล้ สายตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธและความเจ็บปวด เธอเอ่ยอีกครั้ง ทุกคำสวดทุกการอวยพร ที่คุณทำมันเป็นเพียงหน้ากาก เสียงเธอสั่นแต่ทรงพลัง เหมือนดึงหน้ากากออกจากความจริงทั้งหมด พ่อสามีลุกขึ้น มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่ได้ ลูกสะใภ้คุณพูดอะไร แต่เสียงเขาขาดหายไป เหมือนทุกคำพูดติดอยู่ในคอ ลูกสะใภ้ชี้ไปที่โต๊ะบูชา เศษแก้วและผลไม้กระจัดกระจาย นี่คือสิ่งที่คุณซ่อนจากพวกเรา ความจริงที่ทำลายครอบครัว สายตาของเธอเย็นยะเยือก เหมือนมีดคมที่พรากทุกความปลอดภัยออกไป ทันใดนั้น เธอเผยหลักฐานบางอย่าง เอกสารเก่า รูปภาพ และวัตถุบางอย่างซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ทุกคนในห้องหยุดหายใจ ความจริงที่เธอเก็บมานานเปิดเผยทีละชิ้น เหมือนแสงสว่างสาดเข้ามาในความมืด พ่อสามีหน้าซีดเผือด ร่างเขาเหมือนถูกจับตรึง พระสงฆ์ค่อยๆถอนสายตา ทุกคนในบ้านรับรู้ว่าตอนนี้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ลูกสะใภ้ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบของอีกชิ้นออกมา นี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ทุกสายตาจับต้องไปยังสิ่งนั้น แล้วโลกในห้องเหมือนหยุดเคลื่อนไหวอีกครั้ง ความเงียบหนักหน่วงจนแทบแตกสลาย พ่อสามีเริ่มสั่นร่างเขาโค้งลง พระสงฆ์ถอยหลัง ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และมืดมน เหมือนทุกความลับเก่ากำลังทวงคืน หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ลูกสะใภ้หยุดนิ่ง สายตาของเธอวาววับไปด้วยน้ำตาและไฟแค้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คำพูดนั้นก้องสะท้อนทั่วห้อง ความลับมืดถูกเปิดเผยเต็มรูปแบบ และไม่มีใครในบ้านนี้ จะเหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบคงอยู่ แต่ครั้งนี้หนักหน่วงกว่าทุกครั้ง ลูกสะใภ้ก้าวเข้าใกล้พ่อสามีอีกครั้ง มือเธอสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เหมือนเธอกำลังถือดาบคมที่มองไม่เห็น คุณคิดว่าฉันไม่สังเกตเหรอ เธอกระซิบเบาๆ เสียงนั้นเย็นเยียบทำให้ทุกคนขนลุก พ่อสามีหน้าแดงระคนขาวซีด ร่างเขาสั่นราวกับเจ็บปวดทั้งกายและใจ ลูกสะใภ้ชี้ไปที่โต๊ะบูชา เศษแก้วและผลไม้กระจัดกระจาย ทุกอย่างที่คุณทำ ทุกพิธี มันเป็นแค่หน้ากาก เสียงเธอเต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด เหมือนพายุที่กำลังโหมกระหน่ำในบ้าน พ่อสามีพยายามพูดแต่เสียงติดขัด คำพูดหลุดลอยเหมือนควัน พระสงฆ์หันหน้าหนี ทุกคนในบ้านจ้องมองอย่างกลัวเกรง ลูกสะใภ้ค่อยๆวางมือบนโต๊ะ แล้วหยิบเอกสารเก่าออกมา มันเต็มไปด้วยลายมือและรอยประทับ นี่คือหลักฐานทั้งหมด เธอกระซิบ ทุกคนในห้องกลืนน้ำลาย ความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานกำลังโผล่พ้นผิวน้ำ พ่อสามีตัวสั่นมือเกร็ง ใบหน้าซีดจนเหมือนกระดาษ พระสงฆ์ก้าวถอยหลัง สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจ อากาศรอบตัวหนืดเหนียว เหมือนทุกอย่างถูกตรึงอยู่ในชั่วขณะ ลูกสะใภ้หยิบของบางอย่างออกมาอีกชิ้น ดวงตาเธอสั่นระริก คุณคิดว่าความลับนี้จะไม่ถูกเปิดเผย แต่ฉันเห็นทุกอย่าง เสียงเธอก้องสะท้อนในห้อง ราวกับทุกคำพูดมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ผนังสั่น พ่อสามีทรุดตัวลง น้ำตาไหลรินแต่ไม่ได้ช่วยลบความผิด พระสงฆ์นิ่งเงียบ ไม่กล้าสบตาใคร ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้ไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้สุดๆ มือเธอวางลงบนโต๊ะบูชา สายตาเจ็บปวดผสมแค้น ทุกสิ่งจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน คำพูดนั้นทำให้ทุกหัวใจสั่น เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ทันใดนั้น เอกสารเก่ารูปภาพและวัตถุที่ซ่อนอยู่ ถูกเปิดเผยต่อสายตาทุกคน ความติ่ง มืดมนและร้ายกาจช็อกทุกคนจนแทบล้มทั้งยืน เสียงกรีดร้องของหัวใจเหมือนก้องอยู่ในห้อง พ่อสามีตัวสั่นจนล้มลงกับพื้น ลูกสะใภ้ยืนเหนือเขา สายตาเหมือนนักล่า พระสงฆ์ก้มหน้าลงไม่กล้าพูดคำใด ความตึงเครียดสะสมจนแทบแตกออก แล้ว เธอก็พูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ความจริง ไม่อาจซ่อนได้อีกต่อไป ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกคนรับรู้ วินาทีต่อไปจะ ลูกสะใภ้ยังคงยืนเหนือพ่อสามี มือสั่นแต่สายตาแข็งกร้าว ทุกคนในห้องเหมือนถูกตรึงอยู่กับความจริงที่โผล่พ้นผิว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงหายใจของทุกคนดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ คุณคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอกระซิบเสียงเย็น พ่อสามีพยายามลุกแต่ร่างสั่นจนเกือบล้ม เหงื่อเย็นไหลลงตามหน้าผาก สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความผิด ลูกสะใภ้ค่อยๆวางเอกสารทั้งหมดลงบนโต๊ะ แผ่นกระดาษกระจัดกระจาย แต่ทุกแผ่นเต็มไปด้วยหลักฐาน ร่องรอยความจริงที่เขาพยายามซ่อนไว้มานานหลายปี พระสงฆ์ก้าวถอยหลัง มือสั่นจนเกือบทำเครื่องบูชาตก ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่หน่วงจนแทบหายใจไม่ออก เหมือนความมืดจากอดีตไหลเข้ามาในห้อง ลูกสะใภ้ก้มลง หยิบรูปภาพบางใบขึ้นมา นี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ เสียงเธอสั่นแต่ทรงพลัง ทุกสายตาจ้องไปที่รูปนั้น และสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนช็อกจนตัวสั่น พ่อสามีล้มลงกับพื้น มือเกร็งแน่น ใบหน้าเขาซีดเผือด น้ำตาไหลรินแต่ไม่ได้ช่วยลบความผิด พระสงฆ์ก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาใคร ลูกสะใภ้ยืนขึ้น สายตาเจ็บปวดผสมแค้น ทุกคำสวดทุกพิธี เป็นแค่หน้ากาก เสียงเธอดังก้องในห้อง เหมือนทุกคำพูดมีน้ำหนักหนักจนแทบพังผนัง ทันใดนั้น เธอเผยหลักฐานที่หนักที่สุด สิ่งที่พ่อสามีพยายามซ่อนมานานหลายปี ทุกคนในบ้านรับรู้ทันทีว่า ความจริงนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป พ่อสามีพยายามปกป้องตัวเอง แต่สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ลูกสะใภ้ยืนเหนือเขา ใบหน้าเธอสั่นด้วยน้ำตา แต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้น แล้ว เธอก็พูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ความจริงจะถูกเปิดเผยต่อหน้าโลก ห้องเงียบสนิท หัวใจทุกดวงเต้นแรง ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ เหมือนเวลาหยุดหมุนชั่วขณะ สายลมผ่านหน้าต่าง เศษกระดาษปลิวไสว แสงจากธูปสลัวลง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกคนรู้ว่า วินาทีต่อไปจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ลูกสะใภ้ก้าวเข้าใกล้พ่อสามีอีกครั้ง มือเธอสั่นแต่มั่นคง คุณจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่ซ่อนเอาไว้ เสียงเธอดังก้องสะท้อนในหัวใจทุกคน ความจริงที่ถูกเก็บมานาน ถูกเปิดเผยจนไม่มีทางปกปิดอีก พ่อสามีล้มตัวลงกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พระสงฆ์ก้าวถอยหลัง ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มืดมนและหนักหน่วง เหมือนความลับเก่ากำลังทวงคืน ลูกสะใภ้ยืนสงบนิ่ง น้ำตาไหลผสมแค้น สายตาของเธอส่องทะลุทุกความลวง เสียงหัวใจทุกดวงเต้นแรง และไม่มีใครในบ้านนี้ ลูกสะใภ้ยังคงยืนเหนือพ่อสามี มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้น ทุกคนในห้องเหมือนถูกตรึงอยู่กับความจริงที่โผล่ออกมาจากเงามืด หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงหายใจของทุกคนชัดเจนจนเกือบได้ยิน เธอชี้ไปที่เอกสารและรูปภาพที่วางอยู่บนโต๊ะ นี่คือสิ่งที่คุณซ่อน สิ่งที่ทำลายชีวิตคนอื่น เสียงเธอสั่นแต่ทรงพลัง ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่หลักฐาน และสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนแทบช็อกจนล้มทั้งยืน พ่อสามีพยายามปกป้องตัวเอง แต่ร่างเขาสั่นมือเกร็ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลรินแต่ก็ไม่สามารถลบความผิดที่ซ่อนอยู่ พระสงฆ์ถอนสายตา เหมือนรู้ตัวว่าบทบาทของเขาถูกท้าทาย อากาศในห้องหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ทุกคนรู้ว่าความจริงนี้ จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไป ลูกสะใภ้ก้าวเข้าใกล้ เสียงเธอก้องสะท้อนราวกับคำตัดสิน ทุกคำสวดทุกพิธี เป็นแค่หน้ากาก สายตาเธอเย็นยะเยือก เหมือนมีดคมที่พรากความปลอดภัยออกไปทุกชั้น พ่อสามีล้มลงกับพื้น ร่างสั่นระริก ใบหน้าซีดเผือด น้ำตาไหลรินราวกับพายุแห่งความผิดพลาด พระสงฆ์ถอยหลัง ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มืดมนและหน่วงหนัก ลูกสะใภ้หยิบเอกสารและรูปภาพขึ้น เผยหลักฐานที่หนักที่สุด สิ่งที่พ่อสามีพยายามซ่อนมานานหลายปี ทุกคนในบ้านรับรู้ทันทีว่า ความจริงนี้จะทำลายทุกสิ่งที่เคยเป็นมา แล้ว เธอก็พูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ความจริงจะถูกเปิดเผยต่อหน้าโลก เสียงเธอดังก้องสะท้อนในบ้าน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอ เหมือนเวลาหยุดหมุนชั่วขณะ สายลมพัดผ่านหน้าต่าง เศษกระดาษปลิวไสว แสงจากธูปสลัวลง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกคนรู้ว่า วินาทีต่อไปจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ลูกสะใภ้ก้าวเข้าใกล้พ่อสามีอีกครั้ง มือสั่นแต่มั่นคง คุณต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่ซ่อนเอาไว้ เสียงเธอดังก้องสะท้อนในหัวใจทุกคน ความจริงที่เก็บมานาน ถูกเปิดเผยจนไม่มีทางปกปิดอีก ทันใดนั้น โทรศัพท์ของพ่อสามีดังขึ้น เสียงเรียกเข้าราวกับฟ้าร้องกลางบ้าน ทุกคนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้และพ่อสามีสบตากัน สายตาของพ่อสามีเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และสิ่งที่ถูกเปิดเผยจากโทรศัพท์ทำให้ทุกคนช็อกจนแทบขาดใจ ข้อความบนหน้าจอ เป็นหลักฐานใหม่ หนักกว่าที่ใครเคยคิด ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยไฟแค้น นี่คือความจริงที่คุณหวังว่าจะไม่มีใครรู้ คำพูดนั้นทำให้ทุกหัวใจสั่น อากาศในบ้านเย็นยะเยือก และทุกคนรู้ วินาทีต่อไป จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครลืมได้ ลูกสะใภ้ก้มลงมองโทรศัพท์บนโต๊ะ สายตาของเธอวาววับไปด้วยไฟแห่งความโกรธ ข้อความที่ปรากฏ เป็นความลับที่ซ่อนมานานหลายปี ทุกตัวอักษรเหมือนมีน้ำหนักทำให้หัวใจทุกดวงในห้องเต้นแรงขึ้น พ่อสามีหน้าซีดเผือด มือสั่นจนแทบทำโทรศัพท์หลุด ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พระสงฆ์ถอยหลังราวกับกลัวจะถูกความจริงทำร้าย ทุกคนในบ้านเงียบสนิท เหมือนเวลาได้หยุดหมุน ลูกสะใภ้ล้วงมือเข้าไปหยิบเอกสารอีกชุด รูปภาพและหลักฐานที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะถูกเปิดเผย คุณคิดว่าความลับจะไม่ถูกเปิดเผยแต่ฉันเห็นทุกอย่าง เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยพลัง ทุกคนรู้ว่าความจริงที่ถูกซ่อนมานานกำลังทวงคืน พ่อสามีทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด พระสงฆ์ก้มหน้าลง ไม่มีใครกล้าสบตาใคร ลูกสะใภ้ยืนเหนือเขา มือสั่นแต่มั่นคง สายตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้นและความเจ็บปวด ทุกคำสวดทุกพิธี เป็นแค่หน้ากาก เสียงเธอดังก้องในบ้าน เหมือนทุกคำพูดเป็นดาบคมตัดผ่านบรรยากาศ ทันใดนั้น โทรศัพท์ดังอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ทุกคนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้ก้มลงอ่าน ใบหน้าของเธอสั่นระริก นี่ มันเป็นมากกว่าที่เราคิด สายตาของเธอเหมือนสะท้อนความมืดที่ซ่อนอยู่ในบ้าน พ่อสามีเริ่มร้องไห้ เสียงสั่นพร่า ลูกสะใภ้ ฉัน ฉัน แต่คำพูดติดคอ ทุกคนรู้ทันทีว่า ไม่มีคำแก้ตัวใดๆจะช่วยได้ ลูกสะใภ้ยืนสงบนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและไฟแค้น ความจริง ไม่อาจซ่อนได้อีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ทุกหัวใจในห้องสั่นสะท้าน เหมือนทุกอย่างในอดีตถูกเปิดโปงในวินาทีเดียว แล้ว เธอก็ก้าวไปใกล้พ่อสามีอีกครั้ง มือหยิบเอกสารหลักฐานสุดท้าย นี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ เสียงเธอดังก้องสะท้อน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ อากาศในห้องหนืดเหนียว ทุกคนรู้ว่า วินาทีต่อไป จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล สายลมพัดผ่านหน้าต่าง เศษกระดาษปลิวไสว แสงจากธูปสลัวลง ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนแทบแตกออก หัวใจทุกดวงเต้นแรง ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกคนรอ วินาทีต่อไปที่จะตัดสินทุกสิ่ง ลูกสะใภ้ค่อยๆเปิดเอกสาร ทุกตัวอักษรชัดเจน ทุกหลักฐานยืนยันความผิด พ่อสามีสั่นระริก น้ำตาไหลริน พระสงฆ์ก้มหน้าลง ทุกคนรู้ วินาทีนี้ จะเป็นความจริงที่ไม่มีวันลืม ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น สายตาเย็นยะเยือก ทุกสิ่งที่คุณซ่อน จะไม่ถูกปกปิดอีกต่อไป เสียงเธอดังก้องสะท้อน ทุกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ความลับมืด ถูกเปิดเผยเต็มรูปแบบ และไม่มีใครในบ้านนี้ จะเหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกสะใภ้ยืนมองพ่อสามีที่นอนคุกเข่า น้ำตาไหลรินเต็มใบหน้า มือเขาสั่นราวกับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หัวใจทุกดวงในห้องเต้นแรง เสียงหายใจดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ ลูกสะใภ้ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเธอเย็นยะเยือก แต่เต็มไปด้วยไฟแค้นและความเจ็บปวด คุณคิดว่าความลับนี้จะไม่ถูกเปิดเผย เสียงเธอสั่นแต่ทรงพลัง ทุกคนในบ้านเงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พ่อสามีพยายามยกมือขึ้นป้องกัน แต่ร่างสั่นจนแทบทำอะไรไม่ได้ ลูกสะใภ้ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงเขาขาดเป็นช่วง แต่ไม่มีใครฟัง ทุกคนจับจ้องไปที่ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้วางมือบนโต๊ะ หยิบเอกสารสุดท้ายออกมา ใบหน้าของเธอสั่นระริก นี่คือสิ่งที่คุณซ่อนมานานหลายปี ทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารนั้น และเมื่อทุกคนเห็น ความจริงทำให้ทุกคนช็อกจนแทบล้มทั้งยืน ทันใดนั้น โทรศัพท์ของพ่อสามีสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ ทุกคนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้ก้มลงอ่าน ใบหน้าของเธอสั่นระริก นี่ มันมากกว่าที่ฉันคิด สายตาของเธอสะท้อนความมืดและความลับที่ซ่อนอยู่ พ่อสามีล้มตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน มือเกร็งแน่น ใบหน้าซีดเผือด พระสงฆ์ถอยหลัง ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงพลังมืดบางอย่าง เหมือนความลับเก่ากำลังทวงคืน ลูกสะใภ้หยิบเอกสารและรูปภาพขึ้น เผยหลักฐานที่หนักที่สุด ทุกคนในบ้านรับรู้ทันที ความจริงนี้จะทำลายทุกสิ่งที่เคยเป็นมา สายตาของเธอส่องทะลุทุกความลวง คุณจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่ซ่อนเอาไว้ เสียงเธอดังก้องสะท้อน ทุกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนักและรุนแรง ทุกคนในห้องสะดุ้ง ลูกสะใภ้หันไปมอง ใบหน้าเธอสั่นด้วยความตกใจ ใคร แต่ไม่มีใครกล้าเปิดปากตอบ ประตูค่อยๆเปิด แสงสลัวสาดเข้ามา เงาร่างบางยืนอยู่ที่ประตู ทุกสายตาจับจ้อง และสิ่งที่เงาร่างนั้นถือทำให้ทุกคนแทบช็อกจนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้ก้าวไปข้างหน้า มือสั่นแต่มั่นคง นี่คือความจริงที่คุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ ทุกหัวใจเต้นแรง อากาศในบ้านเย็นเยือก ทุกคนรู้ว่า วินาทีต่อไป จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครลืมได้ สายลมพัดผ่านหน้าต่าง เศษกระดาษปลิวไสว แสงจากธูปสลัวลง ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด และในวินาทีนั้น ทุกคนรู้ว่า ความลับกำลังพร้อมระเบิด ลูกสะใภ้ยืนก้มลงมองพ่อสามีที่นอนคุกเข่า น้ำตาไหลรินเต็มใบหน้า มือเขาสั่นราวกับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หัวใจทุกดวงในห้องเต้นแรงจนแทบแตก เสียงหายใจดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ เธอก้าวเข้าใกล้เขา สายตาเย็นเยือก แต่เต็มไปด้วยไฟแค้นและความเจ็บปวด คุณคิดว่าความลับนี้จะไม่มีใครรู้ เสียงเธอสั่นแต่ทรงพลัง ทุกคนในบ้านเงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พ่อสามีพยายามยกมือขึ้นป้องกัน แต่ร่างเขาสั่นจนแทบทำอะไรไม่ได้ ลูกสะใภ้ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงเขาขาดเป็นช่วง แต่ไม่มีใครฟัง ทุกคนจับจ้องไปที่ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้วางมือบนโต๊ะ หยิบเอกสารสุดท้ายออกมา ใบหน้าของเธอสั่นระริก นี่คือสิ่งที่คุณซ่อนมานานหลายปี ทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารนั้น และเมื่อทุกคนเห็น ความจริงทำให้ทุกคนช็อกจนแทบล้มทั้งยืน ทันใดนั้น โทรศัพท์ของพ่อสามีสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ ทุกคนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้ก้มลงอ่าน ใบหน้าของเธอสั่นระริก นี่ มันมากกว่าที่ฉันคิด สายตาของเธอสะท้อนความมืดและความลับที่ซ่อนอยู่ พ่อสามีล้มตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน มือเกร็งแน่น ใบหน้าซีดเผือด พระสงฆ์ถอยหลัง ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงพลังมืดบางอย่าง เหมือนความลับเก่ากำลังทวงคืน ลูกสะใภ้หยิบเอกสารและรูปภาพขึ้น เผยหลักฐานที่หนักที่สุด ทุกคนในบ้านรับรู้ทันที ความจริงนี้จะทำลายทุกสิ่งที่เคยเป็นมา สายตาของเธอส่องทะลุทุกความลวง คุณจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่ซ่อนเอาไว้ เสียงเธอดังก้องสะท้อน ทุกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนักและรุนแรง ทุกคนในห้องสะดุ้ง ลูกสะใภ้หันไปมอง ใบหน้าเธอสั่นด้วยความตกใจ ใคร แต่ไม่มีใครกล้าเปิดปากตอบ ประตูค่อยๆเปิด แสงสลัวสาดเข้ามา เงาร่างบางยืนอยู่ที่ประตู ทุกสายตาจับจ้อง และสิ่งที่เงาร่างนั้นถือทำให้ทุกคนแทบช็อกจนหยุดหายใจ ลูกสะใภ้ก้าวไปข้างหน้า มือสั่นแต่มั่นคง นี่คือความจริงที่คุณคิดว่าจะไม่มีใครรู้ ทุกหัวใจเต้นแรง อากาศในบ้านเย็นยะเยือก ทุกคนรู้ว่า วินาทีต่อไป จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครลืมได้ สายลมพัดผ่านหน้าต่าง เศษกระดาษปลิวไสว แสงจากธูปสลัวลง ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด เงาร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามา ยิ่งใกล้ความรู้สึกหนักหน่วงยิ่งพอกพูน ลูกสะใภ้สบตากับเขา สายตาทั้งสองเต็มไปด้วยความเข้าใจและความหวาดกลัว ทุกคนในห้องรับรู้ว่า ความลับที่ถูกซ่อนไว้หลายปีกำลังเปิดเผย และไม่มีใครรอดพ้นจากความจริงนี้ได้ ทันใดนั้น เงาร่างยกสิ่งที่ถือขึ้น ทุกคนเห็นชัดเจน สิ่งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดกาล เสียงหัวใจทุกดวงเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาทุกคู่จับจ้อง และเวลาหยุดชั่วขณะ ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น ใบหน้าเย็นยะเยือก น้ำตาไหลผสมกับไฟแห่งความแค้น ทุกอย่างจะจบลงตอนนี้ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในบ้าน ความลับมืด ถูกเปิดเผยเต็มรูปแบบ ทุกคนรับรู้ วินาทีต่อไป จะเป็นการระเบิดของความจริง ที่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงสลัวจากธูปเริ่มจางลง สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ความตึงเครียดในห้องเริ่มคลี่คลาย ลูกสะใภ้นั่งลงข้างพ่อสามี สายตาของเธอยังคงเย็นยะเยือกแต่แฝงด้วยความสงสาร พ่อสามีเงียบ น้ำตายังรินแต่ใบหน้าเริ่มอ่อนลง เหมือนความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้เขาตระหนักถึงความผิด พระสงฆ์ถอนหายใจ เริ่มสวดเบาๆอีกครั้ง เสียงระฆังดังก้องอ่อนๆคลี่ความตึงเครียดออก ลูกสะใภ้ค่อยๆวางเอกสารทั้งหมดลง ร่างเธอผ่อนคลายเล็กน้อย สายตาของเธอเริ่มอ่อนโยน ความจริง แม้มันเจ็บปวดแต่ก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับ ทุกคนเงียบฟังคำพูดของเธอด้วยใจตั้งใจ พ่อสามีคุกเข่าลง ฉันสำนึกแล้ว และจะไม่ซ่อนอะไรอีกต่อไป เสียงเขาอ่อนลง ทุกคนรู้ว่าเขาพร้อมเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพื่อปกปิดแต่เพื่อแก้ไขความผิดที่เกิดขึ้น ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆ แม้ใจยังเจ็บปวด แต่เธอรู้ว่า การเปิดเผยความจริงคือทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้า บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความมืด เริ่มมีแสงสว่างอบอุ่นเล็กๆ ทุกคนในบ้านค่อยๆหายใจออก ความตึงเครียดคลายไปทีละน้อย พระสงฆ์ยกมือสวดอวยพร เสียงระฆังดังก้องในห้อง บรรยากาศเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ ลูกสะใภ้มองพ่อสามี สายตาเต็มไปด้วยความหวัง แม้ความเจ็บปวดยังไม่หายไปทั้งหมด แต่การเปิดเผยความจริงทำให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้และก้าวต่อไป ความลับถูกเปิดเผย แต่ชีวิตไม่ได้จบลง ทุกคนในบ้าน เริ่มก้าวสู่วันที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และการให้อภัย เสียงธูปค่อยๆดับ สายลมพัดผ่านหน้าต่าง และบ้านที่เคยมืด เริ่มสว่างขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมกับหัวใจที่พร้อมเริ่มต้นใหม่